สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับรายการ Tuayfoo กับครูโน้ตนะคะ วันนี้ถ้วยฟูก็จะมาทำเมี่ยงปลาทูค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาโขลกน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีกระเทียมไทย รากผักชีนะคะ แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะ พริกใส่หมดเลยนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ก็จะใส่ น้ำมะนาวที่คั้นไว้แล้วค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เราก็จะคนให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลปี๊บละลาย จากนั้นค่ะเราก็จะใส่ถั่วตัดนะคะ นี่หน้าตาถั่วตัด ก็จะใส่ประมาณสี่อันไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตำถั่วตัดได้เลยค่ะ สังเกตว่าตอนนี้ค่ะ น้ำจิ้มเรานะคะ ยังจะไม่ค่อยมีน้ำ เราต้องเติมน้ำต้มสุกเข้าไปด้วยนะคะ เติมทีละนิดทีละนิดก่อนนะคะ นี่ค่ะหน้าตาของน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ แล้วเราโรยผักชีก่อน เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มถั่วตัด สูตรง่ายๆของถ้วยฟูนะคะ หลังจากที่เราทำน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทอดพระเอกกันก็คือปลาทูค่ะ เดี๋ยวตั้งไฟก่อนนะคะ รอน้ำมันร้อนนะคะ เราค่อยใส่ปลาทูลงไป พอน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลาทูลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ปลาทูที่เหลืองกรอบแล้ว พอมั่นใจว่ากรอบก็ พอได้เลย เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราทอดปลาทูเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นขนมจีนนะคะ ช่วงนี้เราไม่ได้ไปตลาดก็จะใช้เส้นขนมจีนอบแห้งนะคะ หน้าตาเส้นขนมจีนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักพักก่อนนะคะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เส้นขนมจีนลงไปเลย ต้มไปเรื่อยๆประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ เส้นของเราก็ได้แล้วนะคะ เหนียวนุ่มเลย นี่ค่ะ เส้นขนมจีนก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาจัดจานกันนะคะ อันนี้ก็คือผักที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ที่แรกนะคะ ก็จะมาวาง เส้นขนมจีนค่ะ ไว้ข้างๆได้เลย พระเอกของเราค่ะ ปลาทู เสร็จแล้วนะคะ เมี่ยงปลาทูฝีมือถ้วยฟูค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ ผักก็ตามใจชอบเราได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามดูถ้วยฟูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ